เดี๋ยวพี่จะใจเย็นค่ะ
แต่มันก็ไม่ใช่ ไม่ใช่แบงค์ใหม่ใช่ไหมคะเป็นแบงค์
แบงค์ใหม่เลยค่ะ
แบงค์ใหม่เลยใช่ไหม
ไม่ผ่านการใช้งานอันนี้ที่มันเป็นแบบเป็นรอยเย็บแล้วเพราะว่า
อ๋อไม่ผ่านการใช้งาน
ตอนนี้ตอนนี้เราใส่ถุง
อืม อืมอืมใส่ถุงพลาสติก
เราใส่ถุงไว้ให้อยู่ค่ะ
ตอนตอนที่ไปใส่กรอบก็
เดี๋ยว
เดี๋ยวพอเราพอพอลูกค้าไปก็แกะออกมาแล้วก็ดึงแผ่นออกมาได้เลยค่ะ
ดึงเฉพาะแผ่นแล้วก็ใส่กรอบแกะ
อืมอืม
ต้องเอาออก
นะคะ
ต้องเอาถุงพลาสติกออก
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วก็ใส่แต่
อ่า
กระจกเขาก็จะได้เห็นของ
นี่ก็เพราะว่าเพราะว่าแบงค์เนี่ยค่ะ จะใส่ใส่ซองแก้วไว้ให้หมดทุกใบแล้ว
อ๋อใส่แล้ว
ใช
ใช่
อ๋อค่ะนึกว่าไม่ได้ใส่ซอง
่ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราเราดึงออกมาค่ะ
อ๋อ
เราก็เอาแบงค์ออกมาได้
อ๋อ
แล้วเอาเข้าไปได้
อ๋อค่ะอ๋อนึกว่าไม่
ค่ะ
เห็นเห็นเป็น
ไม่มี
มีค่ะ
ยับๆเพราะว่าถุง
ค่ะนึก
มี
พลาสติกที่สวมเขาอีกทีเลยค่ะ
อ๋อค่ะ อ่าค่ะได้
อุ๊ยลืมเป็นแบงค์กระเป๋า
ถึงว่า เออ
อ๋อ
แบงค์แบงค์ร้อยอ่า
ใช่ใช่